เอ่อก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้เราอยู่กับเกม The Forest นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น
จักกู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 ลงไปไป เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
เอ่อวันนี้ผม วันนี้ผมก็จะไป
และสองนิ้วโป้งเอาไปเลยเออ
หุบปาก วันนี้ผมก็จะไปเอ่อหาเลื่อยนะครับเดี๋ยววันนี้จะบอกเอ่อตำแหน่งของถ้ำเลื่อยด้วยนะครับผมไปไปเลยครับ ลุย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 
เด็กคนนะ
เดี๋ยว ตอนนี้ก็รอเพื่อนกินก่อนนะครับ แดกตีนนะครับแดกตีน ไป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 เลยนะ เธอ
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
ซาซา
เอาเลย เจ็ดไหม
ซา ซา save ไปโอ้ให้ก่อน
รึง
เสียดาย
อีมิม
นี่ผมก็ save ไปแล้วนะครับแล้วก็เซิร์ฟมันหายไปครับเพื่อนเน็ตหลุดนะครับคอมมันไกลเกินนะครับ
ของเป็นวัวโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก
เหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวนะบึงข้าวมันโดนแม่จางอ่ะตุกตักตุกตักทีนี้
ตอนนี้ก็จะไปไปที่ถ้ำนะครับ หวังว่าคงไม่เจอบอสนะครับ เซี่ยวเซี่ยวเซี่ยวบอสซุ่มเกิดจัง
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
เรามาทางพิษเรามาทางพิษเรามาทางพิษ เรามาพิษทางชิบหายแล้วไปไปไปเจอกันหน้าถ้ำเลยนะแกแบบ ว้าโคตรเท่เลยพูดเหมือนกับถ่ายรายการจริงๆอ่ะน้องๆหัวลอยแล้ว
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
เดี๋ยวกู
และสองนิ้ว